วันนี้พบกับลินดาสาวลาวลินดามาอ่ะวันนี้ลินดาจะมาะมาพาทุกคนมาเบิ่งวางน้ําเย็นซึ่งลินดาเคยอถ้าคิดไปเลยแค่นึงเกมวันนี้ลินดามาในลุคอาเป็นคุณแบบคหนูแบบคนหญิงเนี่ยจัน้อยเพราะว่าปกติก็มีแต่แต่งหน้าโทมแล้วก็ปกติก็มีแต่แต่งหน้าโทมแล้วก็อยู่ครัววันนี้ก็เลยมาแบบในลุคคุณหนูจมจัง่อยนะจ๊ะอับ ลินดาจะาพาไปชมบรรยากาศซึ่งบรรยากาศอ่าวางน้ําเย็นนี้ก็คือลินดาว่าตั้งประเทศมาหลายตั้งประเทศมาหลายที่วางน้ําเย็นตัวนี้เพราะว่าเขาพัฒนาไม่เลยเขาอ่าเพ็ดเป็นเพชรงามกลนเก้าจากคลิปที่ลินดาเคยมาท่ายกับตัวนี้มันตั้งกันหลายตั้งกันเกลือทุกอย่างเลยนี่อันนี้ก็คือบรรยากาศทางหลังก็จะเป็นภูอะไร ออม้างก็จะเป็นธรมธรมชาติธรรมชาติล,ล้วนเลยนะจ๊ะก,ก็เป็นบรรยากาศที่ดีก็คือแบบแต่งตัวแต่งตัวมาต้อนนะบบปรยากาศดีๆนี่นี้เพราะว่าถ้าแต่งตัวคือเข้าัวก็คือแบบย่านเขาชื่อไาได้ว่าเป็นลินดา่นเองนี่ <c oughs> นละทางหลังทางหลังของลินดาก็จะเป็นสวนเขาก็จะใหเ้เป็นอ่าเป็นสวนดอกไม้แล้วก็ผักสวนแล้วก็ เป็นสวนคั่วแล้วก็มีพักหลายย่างลินดาจ,จะพาทุกคนไปเบิ้งนํากัดเลยนะจ๊ะนาลินดาไปเจอน้ำมาเลยน,นี่นี่ก็คือเป็นสวนพักนี่นะจ๊ะลินดาจ,จะพาทุกคนไปส้มบัลลังก้าตีๆขออาของสวนวางน้ำเย็นกันดีปีนี้ ปีนี้เขาปลาูกแล้วสตรอเบอรี่เขาปลูกเปียนมาปลูกเป็นพักกับดอกไม้เพื่อให้ทุกคนมาเซลฟี่จะน่าเองนนะจ๊ะนังมาด้ย แบบแบบติดมมดติดนึอยนะคะแล้วนี่ก็จะเป็น่นอ่าเป็น่้นนมากมักอึมากอึเนจแม่หนนจ่ะเพราะว่าประเทศลาวเขาเอ้นว่ามาักอึถ้าว่าไทยก็จะเอ้นว่า ฟักทองอันนี้ก็คือเป็นต้นมะทั่วเป็นต้นมะทั่วกันนั่นเองอ่ะมาบรรทุก<ป>แลอันนี้ก็จะเป็นต้นมะมูกันนั่นเองนะจ๊ะและ้น,นี้ก็จะเป็นพักซึ่งเฮาก็จะต้อง <c oughs> บอแม่ละ่ะ <c oughs> บอแม่ละ่ะ ลิ้นดาวพันนเอรักอย่างเด้อลินดาบพันนี้รักอย่างเด้อบรรยากาศบรรยากาศ,ากาศมันก็จะเป็นประมาณนี้เขอาอาจจะปูกหลายย่างเลยปูกมักเล่นปูกพักาดแล้วก็พวกบวมหอมแล้วบรรยากาศมันก็คือคือดีดีหลาย อ้ามาเ้อ,อที่เลยเจอ กันันงถ้ายังหัวผิดบเผิดก็ต้องซีมเบิงพิกถ้าว่าบ้านลินดาก็จะเอิ้นม่ามักเอื้อดกันนั่นเองนะจ๊ะเอิ้นว่าฟังชัดๆดูปากลินดานะคะมักเอื้อดกันนั่นเองนะคะแต่ว่าชาไทยเขาจะเรียกว่าพิกถ้าว่าประเทศลาเขาจะเอิ้นว่ามากริดกันนั่นเองอ่าไปไปโต้กันเลย น,นี่ก็คือจะเปนอ่านเป็นดอกตะวนันถ้าว่าเวลาที่บนมีตะเวนมันก็นจะก้มหน้าถ้าว่าถ้าว่าตะเวนถ้าว่ามีตะเวนมันก็นจะเงยห,หน้าแล้วก็เปื้อนหน้าใส่ตะเวนนั่นก็คือเป็นที่มาของดอกตะเวนค่ะนี่เอ,อามาจ้อกันเลยเจ้ะ ยังไม่ได้รักอย่างเด้อแล้วนี่ก็คือจะเป็น สวนดอกตะเวนกันนั่นเองเราเจ้าเจ้าวะอ่ามันแก้แล้วมันอ่ามันแก้แล้วมันใกล้จะเปิดอ่ามันจะปิดแก้นตะเวนแล้วตอนนี้สโลวมีความสโล และนี่ก็คือเป็นแกนตะเวนสําหรับใครที่บานเคยเอ็นแตลินดาเคยเห็นแล้วแหละเห็นเมื่อกี้นี่โอ้ oh my god ลืมมาใช้เสื้อสีขาวมาจะเปลี่ยนความสวยงามอยู่ในทุ่งบานเป็นทุ่งลาเบนเดอร์อยู่ในทุงนนทงนนท่งดอกตะเวนกันนั่นเองค่ะ ี่ายพฟๆหน้าลินดาเลยเรยุพุนก็จะเปลี่ยนโซนอาหารเขาก็จะรีวิวเว็บรีวิวแต่ไม่ได้เงินรีวิวแต่เขาก็รีวิวคลิปนี้เขาจะพาทุกคนมารีวิวทุกซอกทุกม,มุมเต็มมิดเต็มนุวยที่วางน้นกินกันเลยจ๊ะเออมันแก้แล้วเป็นอันนี้เนาะ บหนวัน,นลยบน,น้า้ซื้อคุดหนูมาเลยโหซื้อไวง,ง่ายขนาเลยและอันนี้ก็จะเปลยบนเสียบีสวยหมสวยบสวยบอสวยอวยอ่ถ้าว่าสวยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ีหนามาเด้อว,ว่าสวยบ่สวย อยากให้คู้แน่ว่าสวยบอกถ้าความจริงลินดาก,ก็คือเป็นคนตลกแล้วก็อารมณ์ดีและก็เก่งในทุกๆอย่าง <c oughs> ว่าไปที <c oughs> ่าถามเอฟซีว่าสวยบอกกัตอบลินดาเนี่ยว่าสวยบอก <c oughs> ไปถ้าสวยแล้วเฮาไปจะอ่าลินดาอยากจะพาทุกคนไปที่อ่าที่เขาที่โซนอาหารแต่ว่าเขาเปิดเพลง กินดาก,กันเลยย่านเอาลงบได้เพราะว่ามันจะติดลีคิทธิ์ถ้าหาันมาทางทนีมันก็จะเปลี่ยนปูท้างหลังมันจะเปลี่ยนปู และสำหรับไครที่เบิงคลิปนี้และอยังมาก็สามารถมาได้นะคะเขียนเข้าไปเลยใน facebook ว่าวางน้ำเย็นกนับนำแผนที่เข้ามาได้เลยเด้อและสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะจบคลิปลงเพียงเท่านี้ถ้าว่า ใครมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e แล้วก็ถ้าว่ามาร์กลินดาแต่งตัวแบบนี้ก็อย่าลืมอ่าคอมเมนต์บอกลนดาเด้อสำหรับคลิปนี้ลากับป๊ก่อนบาย